Battle กล่องนี้ครับ ได้ Stiletto Knife ครับ Damascus Steel ครับ มาเจอกับ OMG ครับ เวล 78 แล้วมีดออก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง CS2 นะวันนี้อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ Skin Club เหมือนเดิมนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ที่หลายๆ คนชื่นชอบนะครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับ episode ที่ 3 ครับผม แต่ก่อนเข้าวิดีโอผมก็ต้องขอขายของก่อนครับ วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย Skin.Club นะครับผม Skin.Club เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin CS2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย เริ่มใช้เว็บ Skin.Club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 7%ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ คิดถึงว่าไม่ได้ทำอันนี้นานนะ battle กล่องนี้ครับ ได้ Stiletto Knife ครับ Damascus Steel ครับ 5 เหรียญมึงได้ Stiletto บ้ามาก battle ดีกว่าครับ ซัดมาสัก 5 กล่องเลยดีกว่ามา เป็นกล่องที่ community สร้างขึ้นนะครับ Skin Club มันมีฟีเจอร์ให้สามารถสร้างกล่องเองได้นะครับ ใครที่อยากร่วมสนุกด้วยกันนะ ก็รบกวนไปสร้างกล่องมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ กล่องแรกก็เกลือเลยไงไอ้เหี้ยมาเจอกับ OMG ครับเวล 78 แล้วมีดออกมีดออกมีด Stiletto Stiletto พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับ Stiletto ไอ้กำลังนั่งคุยเล่นเลยว่าแบบสร้างกล่องมาเปิดเล่นให้หน่อยได้นะซ้ำมาเม้นกันได้เรามาเปิดนะครับ แล้ว Stiletto ออกครับผมเอาตั้งแต่ต้นคลิปเลย oh my god Stiletto ออกครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับของจริงครับ battle ครับ โอ้โห ต่อกันเลยดีกว่าครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับ ชิ้นที่ 2 ครับ มีคนเปิดได้ Skeleton Knife Forest DD Pad อ๋อ ไม่ขาดทุนนะครับ 242 เหรียญนะครับ กล่องมีดล้วนครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับSkeleton Knife Forest DD Pad ครับ ขอได้ไหมครับ Knife Knife ได้ไหมครับ แล้ว Skeleton ไม่มาครับ เป็น Falchion Knife Damascus Steel ครับผม ขาดทุนหรือเปล่า 184 นะ ต่อกันเลยดีกว่าครับ มีคนเอา Doppler Fight กล่องนี้ไป battle ครับ ได้ Ursus Knife Doppler ครับ 585 เหรียญครับผม ราคาแพงมากนะ เรา battle ตามแล้วกัน แต่เรา battle กล่องเดียวพอนะเล่นกับบอทสักหน่อยดีกว่าครับ มา Evil Game ครับผมแล้วกล่องเดียวเท่านั้นครับ ออกมาเหมือนเราจะแพ้นะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ Aquamarine ครับผม โอ้ยของกล่องถูกกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เราไปเปิดอย่างอื่นรอกันดีกว่านะครับ เอาดวงทิ้งก่อน เอาดวงทิ้งก่อน แน่นอนครับ ชิมแปนซีนี่บานานีนี่ประจำวันครับผม หมุนกันมาครับ แล้ววันนี้ออกมาเป็น ฟาร์มาสโอ้ไม่ใช่แม็กเทนครับดิสโกเทคครับ ไม่แพงนะอันนี้ โอเคขาดทุนครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรระหว่างนี้ว่างๆ เราเปิดกล่องที่คนดูสร้างให้อีกสักกล่องหนึ่งดีกว่าในวิดีโอนี้นะครับ นี่มี NXZ หลายอันเลยนะครับ ขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะ ที่ช่วยสร้างมานะครับ แต่ NXZ Yellow Loadout นี่ไม่คุ้นนะครับ เหมือนจะมาใหม่นะครับโห 50%ก็คือรับไปเลยครับ P90 นะครับ แต่ว่า Yellow Loadout อย่างนี้ แน่นอนว่าต้องมี Dragon Lore ครับผมมา 10 เหรียญครับ NXZ Yellow Loadout ครับผม Hans Israte ครับสร้างมาให้เราแล้วออกมาเป็น โอ้โห CZ ครับผม 17 เหรียญกำไรครับกำไรทำยังไงต่อครับ 3 2 1 ขายครับทำทุนครับ รอบนี้เปิด 2 กล่อง <laughs> เอาไปต่อยอดมา NXZ Yellow Loadout อีกรอบหนึ่งครับ เหลืองอย่างนี้ แล้วเหลืองอย่างนี้ออกมาเป็น โอ้โห CZ เหมือนเดิมครับกำไรอยู่ดีครับกำไรอยู่ดีนะเดือดจัดเลยขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยสร้างกล่องมานะครับ ต่อกันเลยดีกว่าครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับ มีคนตีบวกได้ AK47 Blood Sport นะ Factory New ไปเลยปะล่ะ 3 2 1 เนี่ย พี่ตีได้ผมตีด้วยได้ไหมครับ Damascus Steel Falchion Knife ครับ มาแล้วครับ อัปเกรดครับ อัปเกรดแรกของวันนะ 51%ที่จะได้ AK ขวยต่อกันเลยครับ มีคนเปิดกล่องนี้ครับ Demon Step ครับ 3.22 เหรียญเท่านั้นครับ เอาไป battle ครับ เราได้ Eye of Horus มาครับ200 กว่าเหรียญนะ บ้าจัดๆนะ แต่ไอสาย battle กล่องถูกเยอะๆ นี่สนุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ จัดมาเลย 7 กล่อง มาวันนี้ไม่ต้อง Crazy Mode อะไรทั้งนั้นนะครับ เราได้ Stiletto มาด้วยวิธีเดียวกัน อ้าวเรามาแล้วครับ Battle ครับผม Smack Acid เข้ามาเล่นกับเรานะครับ กล่องแรกเกลือทั้งคู่ครับผม แล้วมากันต่อ โอ้โหรอบนี้ได้คนละชิ้นครับ เรานำครับผมเขาได้ซากากุนะ เออ แต่ยังไม่มีใครได้กำไรเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ เกลือทั้งคู่ครับตอนนี้เรียกได้ว่านะสี่กล่องแล้วครับมาครึ่งทางแล้วแล้วเขาได้ Desert ครับ ได้กันอยู่ 2 อย่างครับ ตอนนี้ทั้ง Desert และซากากุนะ แล้วโอ้โหซากากุอีกแล้วครับ ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ขอชิ้นเดียวนั้น Eye of Horus ครับโอ้โหไม่มากล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้ายออกมา โอ้โห ใครชนะไม่รู้อะเสมอ เสมอทำไงอ่ะเสมอหมุนต่อครับว่าใครชนะครับผมแล้วออกมาเป็น NXZ ครับผม yeah let's go เออสี่เหรียญกูก็เอา <laughs> มีคนเล่นนี่เลยครับ Piece of Luck ครับ 40 เหรียญครับผมได้ USPS Target Acquired เอามาแล้วครับ Forest SK ครับ แล้วกล่องเดียวครับ วัดกันกล่องเดียวแล้วออกมาเป็น โอ้ไอ Target Acquire ออกครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ฝั่งกูครับผม ไอซามีคนตีอันนี้ติดครับ Survival Knife Slaughter ครับผม โอ้ย ได้อยู่ 55%ครับ เอา skin แทบจะทั้งหมดนะครับ ยัดเลยนะครับ พี่ตีได้ผมตีด้วยได้ไหม 55.482%แล้วมาแล้วครับ เออ พี่ตีติดผมก็ตีติดครับผม มาก๊อปดวงชาวบ้านครับผมมา ติดติดแล้วเราก็ต้องตีต่อหรือเปล่า เอ้ยอุ้ย Slaughter เหมือนกันสวยเลยนะครับ มา Slaughter Nomad Knife ครับ 552.19 เหรียญไอ้เหี้ย แต่ครับผมไอ้เพิ่งได้มายังไม่ถึงไม่กี่วิไอ้เหี้ยไปแล้ว มีคนเอา Purple Rain ครับกล่องนี้ครับ 15 เหรียญนะฮะ ไป Battle ครับ ได้ Flip Knife Ultra Violet มานะครับ 258 เหรียญเลยนะครับเราซัด Battle กันเลยดีกว่า สัก 4 Battle นะ สัก 4 กล่องนะ แล้วรอบนี้เปิด Crazy Mode ด้วยนะครับ โหมดคลั่งนะ เออ Crazy Mode คืออะไรนะ ใครที่ไม่เคยดูนะ Crazy Mode ก็คือใครได้น้อยกว่าชนะนั่นแหละ มาแล้วครับ Cookies ครับเวล107ครับโหดจัดแล้ว โอ้ เราเริ่มมาเขาโดนเราขยไอ้ Crazy Mode นี่หว่าไอ้เราได้เยอะกว่าแต่ไม่ดีครับ อ้าวมาแล้วครับเขาได้ Hyper Beast ครับ ตีตื้นกันขึ้นมาบ้างครับ มาดูกันว่าใครจะได้เยอะกว่านะครับ Point Disarray ครับเขาเยอะกว่าเราแล้วครับ ตอนนี้แล้วกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายเขาได้ Hyper Beast อีกกระบอกครับ โคตรเดือด battle เดียวครับ 60 เหรียญครับผม ได้มา 148 ครับ โอ้บ้าจัด บ้าจัด Crazy Mode ครับผม เรามาเปิดกล่องอีกสักหนึ่งกล่องแล้วกันนะ ท้ายคลิปแล้วนะครับ เปิดกล่องแพงไปเลยดีกว่า นี่เลยครับ Who's Crazy ครับ 295.87 เหรียญนะครับ เราเอาไปใส่เป็น Battle ดีกว่าไหม Battle แม่งมันกว่าวะเออ หาคนบ้ามาเล่นกับเรา มาเล่นกับบอทเลยดีกว่า กล่องเดียวรู้เรื่องครับ Bender ครับ 295.87 เหรียญแล้วออกมาเป็นอาซิมอฟครับ ชนะฮะ แต่ขาดทุนครับ <laughs> ได้มา100กว่าเหรียญครับผม แต่ค่าเล่น 300 นะครับ สุดท้ายแล้วครับ ก็ต้องอัปเกรดครับผม คูณ 2 ก่อนเลยครับ Stain Talon Knife ครับ 502.45 นะ แล้ว อ้าว ชิบหายครับ แตกเฉย เราต้องย้ำแค้นครับผม มันเอาเงินเราไปครับ เราก็ต้องซัดเลยครับ Doppler Flip Knife phase 1ครับ 45.505%ครับ โอ้โห แล้วมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ <laughs> ไม่ติด โอ้ my god ดวงอัปเกรดมันไม่อยู่ข้างเรานะวันเนี้ย ก็บอกเลยว่าสนุกมากนะวันนี้สำหรับพี่เปิดได้ผมเปิดด้วยนะครับอ่ะขอบคุณ Skin Club อีกครั้งที่สปอนเซอร์เรานะครับอ่ะเขาคิดจะเปิดกล่องตีบวกอัปเกรด battle นะ เออ มีหมดเลยนะครับ Skin Club นะครับ ใช้โค้ด NXZ01 นะครับ รับโบนัสไปเลย 7%นะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับของแจกครับนี่เลยครับ Point Disarray ครับผม AK47 นะครับ Field Tested นะ เออ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ใครที่สร้างกล่องมาให้เราเปิดอะไรเงี้ย ก็รบกวนคอมเมนต์ได้ใต้ description เลยเดี๋ยวไว้เราเอามาเปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กด sub ให้เราหน่อยนะครับ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ลงมีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ วิดีโอใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับเออมีคอนเทนต์ดีๆให้ดูอาทิตย์ละ 3 คลิปเลยนะครับ ฝาก NXZ ด้วยนะครับ ช่องเล็กช่องนี้นะครับขอบคุณคนดูทุกคนครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ